ไม่มีมาคนนี้ใครก็ไม่รู้ ไม่รู้มาคนนี้ใครอะ
ก็นั่นแหละของเล่นเขาใช้ไว้ในชั้นนั่นแหละ
อันนี้ใครทำ X X ทำไมไม่มีเสียง
ป้าต้องขยับออกมาหน่อย ขยับออกมาหน่อย
แม่คะไม่ดูสิ
ตัวอะไร น่ารัก ป้าต้องถอยมาไกลๆหน่อยลูก แล้วก็ต้องใช้แรงเยอะ
แล้วมันก็เล่นแม่เหล็ก
ๆ อ่ะพี่น้อยลองเรียงแม่เหล็กเป็นชื่อตัวเองสิ หาชื่อตัวเองสิ
ไม่มีตัว C อ๋อ มี
ไหนเรียงชื่อตัวเองสิ
ดู
แม่
เห็นไหม นั่นแหละเปิ้ล
ดูสีขา
เออ
ดูสีขาวแต่ว่าพี่
เฮ้ย
เปิ้ลต้องขยับมาไกลๆหน่อย
แม่คะมาดูสีขา
แล้วลองปาใหม่สิ
ดูพ่อแต่ว่าดูสีขาปวดได้นะ
ตัว N อยู่ไหน
ตัว E ตัว E กลับด้านหรือเปล่า E ต้องทำทางไหน เออ มีไหมตัว N น่ะ
แม่ครับลิงแม่
ลิง เออ เก็บไว้ เก็บไว้ให้เขา ไม่มีเหรอตัว N น่ะ นี่ไงตัว N ตัวเล็ก
อ๋อ ก็ O
อยู่ไหนตัว O อยู่บนนี้
Oh my god.
มีตัว N อีกตัวไหม
แม่
ตัว N หมดแล้วมั้ง อะไรเปอร์
ผักป้อ
ตัว N ตัว N หมดแล้ว มีแค่ตัวเดียว
เอ้ยดูนั่นกลายเป็น C
ซีโน่
ซีโน่แล้ว
เออ ก็ไม่มีตัว N ก็เลยเป็นซีโน่
ซีโน่ กลายเป็นซีโน่แล้ว แม่ อันนี้มันคืออะไรอ่ะ
ฮูลาฮูปไง
แดงเหรอ สีแดงเหรอ
แต่เขาบอกว่าเลข 4 ตีปิงปองไง
ปิงปองฟังไม่ต้องพูด